ตอนนี้ก็อยู่บ้านพี่ปูนะคะ นี่เป็นไงบ้างพี่ปู
ดีขึ้นนิดนึงค่ะ
ดีขึ้นนะ วันนี้ก็มา
ดีขึ้นนิดนึงมีกำลังใจแต่ช่วงกลางวันนะคะแต่ช่วงกลางคืนก็อีกแบบหนึ่ง
เหงาเหงา
เหงาเหงา
เอ้าทำไมเราใส่ชุดดำวะพี่
แต่ ไม่รู้สิ
เหมือนคนไทย
เออ เอาไม่รู้สิ
ใส่ชุดเหมือนกันด้วย อันนี้ก็มาเยี่ยมพี่ปูนะคะ
เออ
อยู่เป็นเพื่อนพี่ปู
เหมือนนัดกันเลย
มานัดกัน ดีขึ้นนะคะ
เหมือนนัดกัน
นี่บ้านก็จะเหงาเหงา
เหงาเหงา
นี่นะ
เดี๋ยวให้แบบ เคลียร์สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเคนเขาทำ การุณฆาต
ก็เดี๋ยวพี่ปูจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ ตอนนี้แกยุ่งมากๆเลยนะคะ ต้องทำเอกสารทำอะไรหลายอย่างมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ถามเจมาให้มาบ้านพี่ปูนะคะ เจก็มาดูให้แล้วนะนี่ ปลอดภัยดีนะคะ
ปลอดภัยดีค่ะ แต่ว่ากำลังใจ ได้เพื่อนๆเข้ามาช่วย
บางคนที่อาจจะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็คือเคนไปแล้วนะคะ
support เคนไปแล้วค่ะ หลังจากเคน bye bye เคนก็ไปค่ะ เคนหลังจากเคน bye bye แล้ว หลังจากวันนั้น อีกวันหนึ่งเคนก็ เข้าระบบของ VZ เหมือนกัน ทำ การุณยฆาต ได้ประมาณวันที่4เคนก็เสียเดี๋ยวปูจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ลักษณะของการทำวีเซตหรือการการุณฆาต เคนทำแล้วเป็นแบบไหนวิธีการทำ เป็นแบบไหน เคนฉีดยาหรือเคนให้ยาแล้วยาตัวนั้นคือยาอะไรเดี๋ยวขอเวลาปูทำใจนิดนึงแล้วเดี๋ยวปูจะออกมาเล่าให้ฟังนะคะเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆในสิ่งที่ปูเห็นการตายของแต่ละคน หรือการทรมาน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะเพื่อนๆ
ค่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณจ้ะ
ทุกคนที่เป็นห่วงพี่ปูนะคะ ไปละค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟัง เดี๋ยวปูอัปเดตให้ฟังนะคะ